สวัสดีครับผมวันนี้ผมสิมาซ่อมเครื่องซักผ้าได้พี่น้องเด้อ เครื่องซักผ้าไฮเออร์นะครับนี่ ตามนี้ครับรุ่นกันได้เป็นเครื่องซักผ้า ธรรมดานะครับสองถังนะครับ ก่อนที่จะซ่อมนะมา test ก่อนพี่น้องว่ามันยังมันเสียนะครับเดี๋ยวซ่อมไปแล้ว เจ้าของเพิ่นจะหาว่าเอออันนั้นก็บ่ดีอันนี้ก็บ่ดีนะครับ test ก่อนนะครับผม test ทั้งปั่นแห้งก่อนนะครับถังปั่นแห้งนะครับ ปกติเด้อพี่น้องเด้อถังปั่นแห้ง อ่าปกตินะครับผม ตัวนี้ เปิดน้ำ มันไม่มีปัญหาหรอกนะครับ ก็เจ้าบอกนะครับเจ้าของเครื่องบอกว่า เอ่อ เวลาซักนะครับเวลาซักมันมีเสียงดังนะครับนะเราจะเปิดเบิ่ง นะครับผม ตรงนี้ อาการนี้เฟืองรูดนะครับผมผมจะเปลี่ยนกระปุกเกียร์ครับพี่น้องผมเคยซ่อมแล้วครับอาการนี้นะครับ ผมจะถอดมาแล้วผมจะไปซื้ออะไรนะครับเดี๋ยวไปถอดให้เบิ่งก่อนนะครับว่ามันเป็นหน้าแต่หน้าตาของมันนะครับ เอาโอเคนะครับผมถอดก่อนเด้อ อันดับแรกครับพี่น้องก่อนที่ทำการถอดกระปุกเกียร์นะครับใส่ไขควง ไขควงแฉกนะครับ แต่ก็เป็นบางรุ่นนะครับบางบางรุ่นอาจจะเป็นอ่าเป็นหัวน็อตนะฮะอันนี้เป็นไขควงแฉกนะครับแล้วแต่บางรุ่นนะครับก็ถอดออกนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับผมคาที่โทรศัพท์พี่น้องเพราะออกมาได้นะครับผมจะต้องใส่สองมือนะผมเช็ดให้เบิ่งเอ้ยผมสีเอาออกก่อนนะครับอันนี้บ่น่ายากนะครับผม นี่ครับผมถอดออกมาอ่าออกมานะครับตัวนี้ จากนั้นก็มาทางหลังพี่น้อง ทางหลังนะครับกะสี เปิดฝาแล้วครับจะง่ายนะครับเปิดฝาหลังออกนะครับผมเปิดออกแล้วนะครับ วันนี้ผมผมสินอนลงวิธีของผมนะปกตินะครับมันจะมีผมจะต้องไขควงยาวนะครับใส่ไขควงยาวไขควงยาวผมก็จักไปใส่พี่น้อง ไปซ่อมบางนั้นบางนี่แล้วลืมพร้อมหาลังเทื่อนะครับแต่ผมเก็บไว้ก่อนเด้อตอนนี้ เอาไว้ก่อน อ่า ต้องใส่ไขควงยาวครับนอนล้มนอนลงครับ ตอนนี้นะครับ เราต้องล้มล้มทางลงนะครับ แล้วแต่นะครับบางคนอาจจะถอดฐานนี่ออกนะผมว่ามันใช้เวลาหึงนะครับถอดฐานเนี่ย ผมว่ามันซ่านะครับผมจะถอดลงไปผมจะไอ้ไขควงแง่ครับไปเรื่อยนะครับ ผมเสียแต่เบิ่งเมื่อกี้ผมยืดออกนะครับมันยืดออกได้แค่ครับไขควงผมมันยืดออกได้นะครับถึงแล้วบัดนี้นะครับผมเสียแต่เบิ่งพี่น้อง ตัวนึงนะครับขันให้เบิ่งนะครับตัวนึง ใช่ละ เข้าให้มันถึกนะครับนี่ ลองดูไขควงเห็นบ่นี่นี่นี่ขันออกเห็นบ่นี่นี่นี่ น็อตประมาณสี่ห้าหกตัวพี่น้องบ่ยากกว่านี้ เห็นตามนี้นะครับขันออกให้หมดนะครับทุกตัวแล้วก็ดึงออกพี่น้องมันบ่ยากหรอกครับ นี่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 ออกมาแล้วนี่น็อตเห็นบ่นี่ อ่า ครับผมหลังจากขันขันน็อตออกแล้วนะครับบางบางอันก็มีหกตัวนะครับแต่ว่ารุ่นนี้มีสี่ตัวนะครับพี่น้อง วันนี้เขาก็ถอดออกเลยนะครับดึงออกเลยพี่น้อง ดึงตึ๊กออกมานะครับพี่น้องนี่ แต่ว่ามันสิออกได้บ่เท่านั้นครับปัญหาคือว่ามันสิออกได้บ่รุ่นนี้ คันออกบ่ได้กับงานเข้าแล้วเฮ้ยพี่น้อง เขาก็ต้องอัน จังไดอ่ะ มันก็ต้องได้ ง้างตรงนี้นะครับ น็อตตรงดากนี่นะครับนี่ง้างออกนะพี่น้องเพราะซ้ำมันก็ออกมาได้นะครับ แต่ผมสิพยายามนะพี่น้องจะออกได้บ่นี่บอกบ่ได้ก็ต้อง ถอดน็อตคือว่านี่แหละครับนี่อ่ะ ตามนั้น ครับผมสุดท้ายผมต้องถอดฐานนะครับเอาออกมาบ่ได้นะครับ พี่น้องต้องถอด ฐานออกมาเลยนะครับนี่น็อตนะครับนี่น็อตอยู่ใต้นี่นะครับ พี่น้องนี่ตามนี่นะครับ พี่น้องนี่หาเบิ่งนะครับ จังเอาออกมาได้พี่น้องมันนี่สิฟ้าวไปพี่น้องเดี๋ยวผมไปซื้อก่อนพาไปซื้อในเมืองพี่น้อง ผมบ่ได้สต็อกของไว้นะครับ ที่จริงของมือสองก็มีพี่น้อง แต่ผมไม่อยากใส่นะของมือสองเดี๋ยวมันมีปัญหาพี่น้องซื้อของใหม่ดีกว่านะครับ โอเคบัดนี้พูดแล้วครับเดี๋ยวผมไปซื้อมาเพื่อจะค่อยมาเปลี่ยนให้เบิ่งนะครับผมไป มาแล้วครับพี่น้องบาทนี้มาแต่ในเมืองพี่น้อง ไปซื้อของมานะครับมันนี่กะเพราพี่น้อง แดดกระแดดกระสร้างมันพี่น้อง นะครับ ซื้อมาแล้วเด้อ เดี๋ยวผมสิแกะให้เบิ่งนะครับนี่ นี่ของใหม่เด้อตัวนี้เด้อ อ่านตกจ้อย นี่ครับตัวเก่ามันเด้อนี่เด้อ นี่ตัวเก่ามันเด้อตัวนี้เด้อ เดี๋ยวปะไปก่อนปะไปก่อนตัวนี้ กะบ่ยากพี่น้องพอเขาได้มานะครับเอาแกะได้มันก็ต้องใส่ได้พี่น้องนี่ นะครับ ตัวหนึ่งกะประมาณสามร้อยกว่าบาทพี่น้อง นี่ นะครับ ของใหม่เด้อพี่น้องเด้อนี่สติกเกอร์นี่ราคาก็มีนะครับ ผมก็สิใส่เลยนะครับ เพราะว่าสิบ่ได้ใส่ให้เบิ่งนะครับ พี่น้องสิมาถ่ายตอนที่ว่าใส่แล้วมัน ทำครับอ่าพอเขาทำงานแล้วมันมันมันบอกเฟืองบ่รูดก็ซื้อว่าใส่ได้นะครับอ้าวมาส่งของแล้วบัดนี้แป๊บนึงเด้อ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องนี่นะครับนี่ของเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิมาลองให้เบิ่งนะครับแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมใส่น้ำเข้าไปเพื่อเพื่อที่อยากรู้ว่ามันรั่วบ่นะ ซีมันรั่วบ่นะมาเบิ่งมาเบิ่ง นี่ครับตัวใหม่เด้อนี่เด้อนี่ผมใส่ไปแล้วเด้อ อ่า เดี๋ยวผมจะปล่อยน้ำมาก่อนนะครับผมจะปล่อยน้ำมาก่อน ผมจะปล่อยน้ำมาก่อนแล้วผมเสียวมือจับนะ เพราะว่าเดี๋ยวมีน้ำเขาบ่รู้ว่ามันมันมันรั่วมันยังบ่นะ เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวเขาจะจับเบิ่งว่ามันสิรูดบ่นะบัดนี้ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม แป๊บนึง เอาปล่อยน้ำออกเบิดแล้วนะครับบาดนี้ลอง มือจับเบิ่งบาดนี้ ให้บอกพี่น้อง มันจะบ่รูดนะครับถ้าถ้าของอ่าถ้ามันใช้งานได้ปกตินะครับนี่ มันจะมีแห้งนะครับ นี่ แต่บ่ต้องบ่แนะนำให้เอามือเฮ็ดเด้อเพราะว่า บ่มีความชำนาญเดี๋ยวมันสิเฮ็ดให้นิ้วมันหักได้นะพี่น้องเด้อ โอเคครับใช้งานได้เรียบร้อยแล้วขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเด้อพี่น้องเด้อแต่ผมจะเอาเครื่องซักผ้าไปส่งเขาก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ